สวัสดีครับ แก้วจาก Mobile Photographer นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแก้วอยู่กับโน้ตบุ๊กตัวใหม่จากทาง HUAWEI นะครับ นั่นก็คือ MateBook สิบสี่ เอส ตัวนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีสเปคที่ดีขึ้นขนาดไหน แล้วที่เขาบอกว่ามันสามารถเปิดแอปพลิเคชันได้โดยตรงไม่ต้องพึ่ง Emulator เนี่ย มันจะยอดเยี่ยมสักแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ ในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมานี้นะครับ HUAWEI จัดหนักให้กับ Line Up Product ในสายของโน้ตบุ๊กเนี่ยเยอะจริงๆนะครับ ตั้งแต่บอกว่า MateBook X Pro MateBook สิบสี่ MateBook D สิบห้า MateBook D สิบสี่ เนี่ย ออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่ามีทุกระดับราคาเลย ตอนนี้ก็ถึงคิวของ MateBook สิบสี่ เอส ตัวนี้แล้วครับว่ามันมีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานอย่างเราไหม ไปดูพร้อมกันครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ของตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับแก้วเองเนี่ยเป็นคนที่ใช้ MateBook D สิบห้า อยู่นะครับ ตัวนั้นเนี่ย body ก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าพอมาเป็น MateBook สิบสี่ เอส ตัวนี้นะครับ body ทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ในลักษณะของการดีไซน์เนี่ยก็ยังคงความเรียบหรูเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ จริงๆแล้วดีไซน์ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยจะคล้ายๆกับ MateBook สิบสี่ นั่นแหละ ฝาหลังจะมีโลโก้ HUAWEI นะครับ สกรีนเป็นโลโก้สะท้อนแสงแบบนี้นะบริเวณด้านหน้านะครับ มุมขวาบนก็จะเป็นที่อยู่ของปุ่ม power นะครับ แล้วก็เป็น fingerprint ไปด้วยในตัวนะ ด้านมุมขวาล่างนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ Core ไอ ห้า นะ แล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ Intel Iris นะครับ ก็บ่งบอกว่า ซี พี ยู เนี่ยใช้ ซี พี ยู ของทาง Intel นะครับ เป็น Core ไอ ห้า แล้วก็เป็นการ์ดจอแบบ on board นะครับ บริเวณ Touchpad ตรงกลางเนี่ยใหญ่มากทีเดียวนะ แล้วก็ feeling การกดแก้ว่าใช้ได้นะครับ ลึกทีเดียวนะครับมากันที่เรื่องของคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับ คีย์บอร์ดของ MateBook สิบสี่ เอส ตัวนี้เนี่ยมี Key Travel อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ทำให้เวลาที่เรากดลงไปเนี่ยเราสามารถที่จะรับรู้ความรู้สึกได้ชัดเจนนะครับ ใครที่พิมพ์สัมผัสเร็วๆเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าเออคีย์บอร์ดตัวนี้มันพิมพ์ได้ค่อนข้างดีนะครับ สามารถที่จะจับสัมผัสได้ดี แล้วก็ใครที่พิมพ์สัมผัสไม่ได้แล้วก็ต้องการจะใช้งานเวลากลางคืนเนี่ยตัว D Series เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ดี สิบห้า หรือว่า ดี สิบสี่ เนี่ยไม่มีไฟ backlight ที่คีย์บอร์ดมาให้นะครับ แต่ว่า MateBook สิบสี่ เอส ตัวนี้เนี่ยมีไฟ backlight มาให้แล้วนะ แล้วก็ค่อนข้างสว่างทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลย ทีนี้เรามาดูบริเวณรอบๆตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นที่อยู่ของพอร์ต ยู เอส บี A สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับที่เป็นช่อง power นะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี Type C แบบ Thunderbolt นะครับ อีกหนึ่งช่อง มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ แล้วก็มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ มาให้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ว่าเป็นจุดเด่นในเรื่องของงานดีไซน์เลยนั่นคือความบางแล้วก็น้ำหนักนะครับ ความบางเนี่ยบางเพียงแค่ สองร้อยยี่สิบเก้า มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่ถึงแบบว่า สาม เซนนะ แล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักเนี่ย น้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นแบบว่าโน้ตบุ๊กที่หน้าจอใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างดีเลยนะ ไม่ได้เบาไปแล้วก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับ ทีนี้เรามาดูสเปคในเรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอของ MateBook สิบสี่ เอส ตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะครับ Resolution ของหน้าจอจะอยู่ที่ สอง เค นะครับ มีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ รองรับการแสดงผลสีแบบ หนึ่งพัน ล้านสี แล้วก็ เอส อาร์ จี บี เนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ความสว่างหน้าจอสูงสุดได้ถึง สี่ร้อย nit เลยนะครับ Contrast Ratio อาจจะไม่ได้มากมายนักนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ต่อ หนึ่ง เพราะว่าเป็น Panel แบบ แอล ที พี เอส นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ทุกคนจะสังเกตได้เลยนะ ก็คือมีขอบดำด้านบนมาแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเกิดจากการที่ Huawei เนี่ยเขาได้ฟัง feedback ของลูกค้านะครับว่าไอการที่กล้องอยู่บนคีย์บอร์ดเนี่ยมันแหงนเกินไปนะ เขาก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ ทำให้มีขอบดำเพิ่มขึ้นมา แต่ว่า Huawei เขาก็คิดมาแล้วนะครับว่าเขาอยากได้ขนาดหน้าจอที่มันเป็น สิบสี่ นิ้วจริงๆนะ ไม่ได้ตัดหน้าจอออกไปมาใส่กล้องนะครับ เขาก็เลยทำส่วนหน้าจอด้านบนเนี่ยให้มีขนาด สิบสี่จุดสอง นิ้วนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่เอามาวางกล้องนั่นเองครับ อีกจุดหนึ่งในเรื่องของหน้าจอที่ไม่พูดก็คงไม่ได้นะครับ เพราะว่า MateBook สิบสี่ เอส ตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอแบบ Touch Screen นะครับ ซึ่งหน้าจอแบบ Touch Screen ของเขาเนี่ยสามารถที่จะ Touch ได้พร้อมกันเป็นแบบ Multi Touch เนี่ยได้ถึง สิบ ตำแหน่งพร้อมๆกันเลยนะครับ แถมเมื่อค่า refresh rate เนี่ยมันเป็นแบบว่า เก้าสิบ เฮิรตซ์ เนี่ยมันสามารถที่จะให้ feeling ได้มีความคล้ายกับสมาร์ทโฟนมากขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่แก้วชอบมากๆนะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้สัมผัส experience อะไรแบบนี้ในแล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กของแบรนด์อื่นๆ สักเท่าไหร่นะครับ จะมี Huawei นี่แหละที่เอา experience ใหม่ๆแบบนี้มาให้ผู้ใช้งานของเขาได้สัมผัสกันนะ อันนี้ก็ทำได้ดีทีเดียวครับ หวังว่าหลายๆคนน่าจะชอบกันนะ แก้วเองนะครับได้เอาหน้าจอของ MateBook สิบสี่ เอส ตัวนี้เนี่ยไปใช้ในการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะแต่งรูป ไม่ว่าจะเอาไปตัดต่อวิดีโอ หรือว่าเอามาเช็คสีต่างๆเนี่ยด้วยค่าความแม่นยำสี เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถที่จะตอบสนองการทำงานของแก้วได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้มันแม่นสุดๆเนี่ยแนะนำว่าให้ calibrate ก่อนนะครับ นอกเหนือจากการทำงานแล้วเนี่ยแก้วก็เอาหน้าจอเนี่ยไปใช้ในการดู Netflix ดูคอนเทนต์ ดูสตรีมมิ่งนะครับ สามารถแสดงผลสีของคอนเทนต์ที่เป็น Ultra โฟร์ เค เนี่ยได้ดีทีเดียวนะครับ เพราะว่า เอ่อสามารถที่จะแบบว่าแสดงผลสีได้ถึงเอ่อ หนึ่งพัน ล้านสีเนาะ แล้วก็ในเรื่องของแบบว่า contrast หรืออะไรแบบเนี้ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สวยเท่าพวกหน้าจอ โอ แอล อี ดี เนี่ย มันก็ยังสามารถที่จะตอบสนองการดู Entertainment เนี่ยได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากเรื่องหน้าจอแล้วเนี่ย เวลาเราดูคอนเทนต์ ลำโพงก็เป็นสิ่งสำคัญไม่น้อยนะครับ ลำโพงของ MateBook สิบสี่ เอส ตัวนี้นะครับ ให้มาถึง สี่ ตัวนะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้จูนโดย Harman Kardon นะครับ เขาก็สามารถที่จะให้คุณภาพเสียงได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ อ่ะ เรามาลองฟังกันดีกว่านะครับ เบสเนี่ยจะมาเป็นลูกๆเลยนะ ได้ยินเสียงชัดเจนมากเลยนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของลำโพงเนี่ยก็จะแยกเป็นฝั่งละสองนะครับ แบบนี้เลยคล้ายๆกับแท็บเล็ตของเขานะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบ character ของลำโพงสี่ตัวนี้ไหม แค่ว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะ เบสก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของไมโครโฟนกันบ้างครับ ไมโครโฟนที่ให้มาใน MateBook สิบสี่ เอส ตัวนี้เนี่ย มีให้ถึง สี่ ตัวเลยนะ เดี๋ยวแก้วจะลองใช้กล้องหน้าตัวนี้นะครับ อัดเสียงอัดคลิปเนี่ย ควบคู่กันไปเลยนะ จะได้เห็นทั้ง Quality ของเว็บแคม แล้วก็ Quality ของไมโครโฟน สี่ ตัวนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ คลิปที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นคลิปที่แก้วอัดด้วยกล้องเว็บแคมของ MateBook สิบสี่ เอส นะครับ รวมไปถึงเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่นี้ก็เป็นเสียงที่อัดด้วย Built-in Microphone ของ MateBook สิบสี่ เอส เช่นเดียวกันนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าได้ลองฟังแล้วก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้นะว่าชอบเสียงแบบนี้หรือเปล่านะครับ ทีนี้ Quality ของวิดีโอเนี่ยได้ Resolution สูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี เอ้ยไม่ใช่ Full เอช ดี แค่ เอช ดี เท่านั้นนะครับ ซึ่ง เอ่อสำหรับงานแบบวิดีโอคอลหรือว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ยมันเพียงพอนะ แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาไปใช้แบบว่าอัดคอนเทนต์จริงจังหรือว่าอยากได้คุณภาพของวิดีโอที่ดีกว่านี้เนี่ย กล้องตัวนี้ก็อาจจะยังไม่พอนะครับ แค่ใช้ประชุมได้เท่านั้นนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ คุณภาพของเสียงแล้วก็คุณภาพของวิดีโอเนี่ยเพื่อนๆชอบกันไหม พอลองถ่ายมาใช้งานจริงๆนะครับ รู้สึกว่าไมโครโฟนเสียงชัดกว่าภาพอีกนะ ครั้งหน้าเนี่ยยังไงก็อยากให้ HUAWEI นะครับ ให้กล้องที่เป็น Full เอช ดี มาได้แล้วนะ เพราะว่ากล้อง เอช ดี ตัวนี้เนี่ย นอกจากจะกินแสงไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่แล้วนะครับ คุณภาพของไฟล์มันก็ต่ำด้วยนะ ใช้งานได้แค่ประชุม ใช้งานได้แค่วิดีโอคอลเท่านั้นเองนะครับ เผลอๆเนี่ยไปใช้วิดีโอคอลบนสมาร์ทโฟนเนี่ยจะให้คุณภาพที่ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสเปคในส่วนอื่นๆของ MateBook สิบสี่ เอส ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ซี พี ยู เนี่ยก็แน่นอนว่าใช้ของ Intel นะครับ มีอยู่ด้วยกัน สอง สเปค คือ ไอ ห้า แล้วก็ ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด นะครับ RAM ก็มี สอง สเปคเหมือนกัน มี RAM แปด กับ RAM สิบหก นะครับ ตัว เอส เอส ดี เนี่ยก็มี หนึ่ง เทราไบต์ กับ ห้าหนึ่งสอง นะครับ ตัวที่แก้วได้มาเนี่ยเป็นตัวล่างนะครับ เป็น ไอ ห้า แรม แปด แล้วก็ เอส เอส ดี แค่ ห้าหนึ่งสอง นะ แต่ว่าในส่วนอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth ก็เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง Wi-Fi เป็น Wi-Fi หก นะครับ ในเรื่องของฟีเจอร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ตัวอื่นๆเนี่ยก็คือจัดมาในมาตรฐานเดียวกันเลยนะ อันนี้ก็ถือว่า work ทีเดียวนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่การใช้งานต่อเนื่องนะครับ สามารถที่จะใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าให้แบตเตอรี่มาใหญ่ถึง หกสิบ วัตต์อาวเลย แล้วก็เวลาชาร์จเนี่ยก็จะมีอะแดปเตอร์ หกสิบห้า วัตต์เนี่ยแถมมาให้ในกล่องเลยนะครับ สายอาจจะไม่ได้ยาวมากนักนะ แค่เมตรกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าแก้วได้ลองใช้งานแล้วเนี่ยสามารถที่จะใช้งานต่อเนื่องได้จริงๆนะเกือบ แปด ชั่วโมงเลยนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้เปิดแสงหน้าจอเยอะ แล้วก็ไม่ได้เปิดเสียงดังจนเกินไปเนี่ย ใช้พิมพ์งานใช้อะไรทั่วๆไปเนี่ย แบตตัวนี้ก็ถือว่าอึดใช้ได้เลยครับ ทีนี้เรามาดูไฮไลท์ฟีเจอร์ใน MateBook สิบสี่ เอส ตัวนี้กันดีกว่านะครับ นั่นก็คือ Huawei Mobile Engine นั่นเอง Huawei Mobile Engine เนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่เปิดโอกาสให้เรานะครับสามารถเข้าไปใช้งานแอปพลิเคชันเนี่ยได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านพวกสมาร์ทโฟนหรือว่าใช้ Emulator เลยนะ อย่างตอนนี้แก้วเปิดแอปพลิเคชัน TikTok เอาไว้อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกับสมาร์ทโฟนเลยนะ พอเป็นหน้าจอ Touch เนี่ย โอ้โห มันแจ่มมากเลยครับ ใครที่ชอบแบบว่าไถโซเชียลมีเดียหรือว่าเล่นเกมหรืออะไรเล็กๆน้อยๆที่มันสามารถใช้งาน Touch Screen ได้เลยเนี่ย ก็มาใช้บนโน้ตบุ๊กได้เลยครับ ไม่ต้องไปกดในแท็บเล็ต ไม่ต้องไปกดในสมาร์ทโฟนอีกแล้ว อันนี้แค่ว่าเป็นฟีเจอร์ที่ HUAWEI คิดมาดีมากๆนะครับ work มากเลย ทีนี้นะครับ นอกเหนือจากการเล่นโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ย HUAWEI บอกว่าตัวนี้สามารถเล่นเกมได้ด้วยนะครับ แก้วก็เลยลง Free Fire มานะ ผลปรากฏว่าเออมันก็สามารถที่จะแบบแสดงผลในการเล่นเกม แล้วก็สามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันได้เนียนดีทีเดียวนะครับ ไม่ได้มีความรู้สึกว่ากระตุกอะไรเลยนะ หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันใหม่ๆนะครับที่รองรับฟีเจอร์นี้เนี่ยออกมาเยอะๆให้เราใช้งานกันนะ ยังไงก็ฝาก HUAWEI ด้วยนะครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ทาง HUAWEI เนี่ยทำได้ดีมาตลอดเลยนะ นั่นก็คือ Multi Screen Collaboration ครับ เป็นการใช้งาน Ecosystem ของทาง HUAWEI เนี่ยเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆเข้าด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอย่างตอนที่แก้วทำอยู่นี้นะครับ ก็คือการแชร์สกรีนจากตัวโน้ตบุ๊กเข้ามาที่แท็บเล็ตนะครับ MatePad สิบเอ็ด ตัวนี้ แล้วจริงๆอ่ะก็สามารถที่จะใช้สมาร์ทโฟนของเราเนี่ย Simulator หน้าจอขึ้นมาที่ตัวโน้ตบุ๊กของเราเช่นเดียวกันก็ได้นะครับ ผ่านการแตะง่ายๆเลยที่ เอ็น เอฟ ซี บริเวณ Touchpad ตรงนี้นะ ใช้งานได้สะดวกทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้อย่างไร้รอยต่อจริงๆ Seamless จริงๆนะครับ อันเนี้ยก็เป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยได้ลองแล้วก็รู้สึกว่าถอนตัวไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามัน work จริงๆนะ ตอนนี้ก็น่าจะได้เห็นสิ่งที่น่าสนใจของ MateBook สิบสี่ เอส ตัวนี้กันไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้มันเหมาะกับใครล่ะ MateBook สิบสี่ เอส ตัวนี้แค่ว่ามันเหมาะกับคนที่ทำงานออฟฟิศนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ต้องออกไป present งานข้างนอกบ่อยๆ ที่ต้องการลุคที่ดู professional มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์การใช้งานที่ครบถ้วนเหมือนกับ Ultrabook ราคาแพงๆเลยนะ ตัวนี้ตัวเดียวสามารถทำได้หลากหลายมากๆนะครับ ยิ่งถ้าเป็น Huawei User ที่มีทั้งแท็บเล็ตมีทั้งสมาร์ทโฟนเนี่ย ยิ่งจะตอบโจทย์เข้าไปใหญ่เลยครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะทำงานแบบ Multi Screen ได้ เราสามารถที่จะเอาแท็บเล็ตมาตั้งนะครับ ให้ลูกค้าดูเวลา present งาน แล้วก็คุมสไลด์เนี่ยผ่านโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็ได้นะครับ เรียกได้ว่าใช้งานได้หลากหลายโอกาสมากๆเลยนะ หรือว่าจะเอามาใช้งานที่บ้านเนี่ยดู Entertainment หรืออะไรต่างๆเนี่ย ด้วยความที่เป็นหน้าจอแบบ Touch Screen เนี่ย แล้วมันมีไซส์ถึง สิบสี่ นิ้วเนี่ย ซื้อตัวเดียวไม่ต้องซื้อแท็บเล็ตก็ได้ครับ ตัวนี้ work มากทีเดียว สำหรับราคานะครับ ไม่รู้ครับ ตอนนี้ยังไม่รู้เพราะว่าเขายังไม่เปิดตัวเนาะ แต่แก้วคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ แล้วก็คิดว่าถ้าเปิดมาราคาแบบไม่แพงมากนักเนี่ย ตัวนี้ถือว่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่เอามาใช้ทำงาน work from home นะ เพราะว่าฟีเจอร์ทั้งหมดที่เขาใส่มาให้เนี่ย ตอบโจทย์ในหลายๆโอกาสจริงๆนะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรีวิว Huawei MateBook สิบสี่ เอส นะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ